สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมนักธนูแรงเอฟเลยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไป 4-5 เดือนเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนในกิลด์รวมถึงตัวผมเองด้วยก็ มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ ก็เลยต้องแยกย้ายกันไปทำก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ มีเวลาได้มารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ ก็อาจจะได้ทำช่องต่อนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับบอสลับนะครับ เป็นบอสลับช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงเมษานะครับ บอสลับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ทะเลสาบอิคูนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองโซเฟียนะครับ เราสามารถเดินผ่านจากเมืองโซเฟียมาที่ทุ่งราบราเขานะครับ แล้วก็มาที่วัดล่มสลายนะครับ แล้วก็มาที่ทะเลสาบอิคูได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรามาที่ทะเลสาบอิคูแล้วครับ เราก็จะอยู่ตรงหน้าวาร์ปตรงนี้ครับ หลังจากที่เราอยู่ที่หน้าวาร์ปนะครับ เราก็จะ เดินมาทางนี้นะครับ เราต้องเดินไปที่แอ่งน้ำด้านล่างสุดนะครับ โดยที่ห้ามเหยียบแอ่งน้ำแอ่งอื่นก่อนนะครับ หลังจากที่เราเดินมาที่แอ่งน้ำด้านล่างสุดนะครับ เราก็เดินเหยียบไปเลยครับ มันก็จะมีเสียงคลื่นนะครับ ก่อนที่จะเป็นคลื่นลูกแรกนะครับ แล้วก็เดินไปอีกแอ่งนึงครับ มันจะมีเสียงคลื่นลูกที่2นะครับ แล้วก็เดินไปอีกแอ่งนึงครับ อันนี้เป็นเสียงคลื่นลูกที่3นะครับ แล้วก็อีกแอ่งนะครับ แล้วก็เดินไปต่อนะครับ ในแต่ละแอ่งมันก็จะมีเสียงคลื่นแบบนี้ครับ แล้วก็เดินขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตัววาร์ป บอสลับนะครับ มันก็จะโผล่ออกมา เราก็เข้าไปได้เลย แล้วก็นี่นะครับ เราก็จะมาถึงที่เวทีบอสกันแล้วนะครับ ก็สำหรับบอสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบอส พิลโลคิตาคาวะนะครับ ก็จะมีอยู่2ระดับนะครับตอนนี้ สำหรับ ระดับแรกนะครับ ก็จะ drop เป็นตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เป็นตัว หมวกพิลโลนะครับ แล้วก็ตัวริเวต้าของขวัญนะครับ แล้วก็ตัวคิต้าเสริมหรือว่าตัวหินหมวกนะครับ สำหรับตัวหินหมวกนะครับ ก็จะ drop เป็นตัว หินราชาวัวนะครับ แล้วก็หิน พิลโลคิตาคาวะนะครับ แล้วก็หิน เจ้าราชาวัวนะครับ แล้วก็ตัว ห้องนอนที่2นะครับหรือว่าระดับที่2นะครับ ก็จะ drop เป็นอุปกรณ์เสริมที่เป็นหมวก pillow เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเลเวต้าของขวัญนะครับ แล้วก็ตัวกล่องโคตรอร่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวกล่องเห็ดทัฟเฟิลนะครับ แล้วก็ตัวคิต้านะครับหรือว่าตัวหินนะครับก็จะเป็นหินอัปเกรดตัว ราชาวัวอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวหิน พิโลคิตาคาวะ2นะครับ แล้วก็หิน เจ้าแห่งราชาวัว2นะครับ แล้วก็ตัวหิน ปิโลคาสนะครับ ซึ่งเป็นหินใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะไป แนะนำการเล่นกันเลยนะครับ สำหรับช่วงแรกนะครับเราก็จะให้แทงเป็นคนล่อบอสก่อนนะครับ ต้องพยายามล่อบอสไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวบอสตอนนี้ก็ยังไม่มี skill อะไรมากนะครับก็จะมี skill ตีไปด้านหน้าแล้วก็ skill พุ่งนะครับแล้วก็ skill ตีไปรอบๆตัวนะครับเป็นวงเล็กๆซึ่งก็ยังไม่อันตรายอะไรมากนะครับ อันนี้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ phase ที่2นะครับก็สำหรับ phase ที่2นะครับบอสก็จะมี skill คลื่นอันเมื่อกี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับ skill คลื่นนะครับก็ควรจะหลบเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะสามารถผลักให้เราตกจากเวทีได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวบอสเพิ่มเติมขึ้นมา3ตัวนะครับจะเป็นตัวราชาวัวนะครับ สำหรับตัวราชาวัวนะครับถ้าเราไม่ได้ไปตีอะไรมันนะครับมันก็จะไม่ขยับนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำว่าเราควรจะนัดกันแล้วก็ตีทีละตัวนะครับ เพื่อจะเก็บตัวราชาวัวทีละตัวนะครับ ไม่งั้นถ้าเราตีหลายตัวพร้อมกันนะครับเราก็จะหลบ skill ได้ยากนะครับ แล้วก็ phase ถัดมานะครับ ก็จะเป็น phase ของเจ้าแห่งราชาวัวนะครับ จะเป็นวัวตัวสีแดงตัวนี้ครับ สำหรับวัวตัวนี้ก็ จะมี skill ตีที่เป็นวงกว้างนะครับ แต่ว่ามันจะตีไปที่แท้งนะครับ แล้วก็จะมี skill ตีรอบๆตัวนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าแห่งราชาวัวนะครับ มันจะเดินไปรอบๆตัวของแท้งนะครับ มันจะไม่เข้าไปอยู่ตรงกลางซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าแท้งก็ควรจะล่อไว้ตรงกลางไว้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะมี skill ล็อกขานะครับ ถ้าไปอยู่ข้างๆอาจจะลำบากนะครับ แล้วก็ skill ที่อันตราย อีก skill หนึ่งก็คือ skill บอลนะครับ ก็จะมีเป็นบอลแสงกับบอลไฟนะครับ เพราะว่าลูกมันค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ตัว damage ก็ต้องพยายามหลบเอาไว้นะครับ ส่วนตัวบอสพิลโลคิตาคาวะก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากก็ได้ มันจะมี skill เป็นเส้นตรงมาเฉยๆนะครับ แต่ว่าก็จะเล็งไปที่แท้งมากกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเข้าสู่ phase ที่ 4 นะครับ ก็สำหรับ phase ที่ 4 นะครับ ก็จะมีตัวปิโลคาร์หรือว่าตัวฟิโลคานสีน้ำเงินตัวนี้ครับเกิดออกมา สำหรับตัวปิโลคาร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็น skill วงกว้างนะครับ แล้วก็ skill หนามนะครับ แล้วก็ skill ที่ น่ากลัวก็จะเป็นตัว skill เลเซอร์นะครับ ซึ่ง skill เลเซอร์นะครับ ก็จะสามารถยิงไป ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ ดังนั้น ตัว damage นะครับก็ควรที่จะอยู่ด้านหลังบอสเอาไว้นะครับ ส่วนตัวแท้งนะครับ ก็พยายาม ให้บอสหันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเข้าสู่เฟสที่ 5 นะครับ สำหรับเฟสที่ 5 นะครับก็จะมีตัวโปรทัมสายฮิลเกิดขึ้นมานะครับ มันก็จะฮิลบอสทีละ 200,000 นะครับ ซึ่งเราก็ควรจะ จัดการกับตัวโปรทัมสายฮิลก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จัดการโปรทัมสายฮิลเสร็จแล้วก็มาตีบอสกันต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับบอสก็จะเป็นร่างโกรธนะครับ ซึ่ง skill ก็จะคล้ายๆกับ phase แรกนะครับ แต่ว่า skill จะค่อนข้างกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่เป็นอันตรายนะครับ ก็จะมี skill ที่ เป็นวงกว้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่เป็น skill พิษนะครับ ซึ่ง แท้งไม่สามารถต้านสถานะได้นะครับ เราก็ต้องมี skill ล้างพิษไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ